ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย บัดนี้การเวลาที่จะเจริญพระกรรมฐาน ใกล้เข้ามา แต่ว่าก่อนที่จะแนะนำในการเจริญพระกรรมฐานก็ขอนำบุคคลตัวอย่าง ผู้ที่ประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปฏิบัติแล้วมีผลถึงขั้นอรหัตผล มาแนะนำกับบรรดาท่านก่อนเพื่อเป็นตัวอย่าง ทั้งนี้ก็เพราะว่านักเจริญพระกรรมฐาน ตามที่สังเกตมา แต่ไม่ได้หมายว่าทั่วไป ในคณะของเราเอง ที่ปฏิบัติร่วมกัน ก็ยังมีอยู่หลายท่าน ที่ยังใช้กำลังใจไม่ถูกต้อง ในการที่จะปฏิบัติพระกรรมฐานให้มีผลจริงๆต้องใช้กำลังใจถูกต้องนั่นก็คือเมื่ออารมณ์ตัดขันธ์ห้าเป็นสำคัญ ต้องไม่มีความห่วงใยในชีวิต อารมณ์จิตของท่านต้องทำเช่นเดียวกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในวันที่จะบรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณ เพราะวันนั้นองค์สมเด็จพระวิชิตมารทรงตั้งพระทัยว่าเราจะนั่งอยู่ณที่นี้ ถ้ายังไม่บรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณเพียงใด เลือดและเนื้อจะแห้งเหือดแห้งไปก็ตามทีถึงแม้ชีวิตนี้จะสิ้นก็ตามเราจะไม่ยอมลุกจากที่นี้ไปอันขาด อารมณ์ความแน่วแน่ของจิตในตอนนี้ก็เป็นอารมณ์การตัดขันธ์ห้าคือไม่ห่วงใยในร่างกาย แต่ส่วนมากหลายคนด้วยกันในคณะของเราถามกันบ่อยๆเรื่องจริยาทางร่างกายรู้สึกว่ากลัวตายเป็นสำคัญ ถ้าอารมณ์จิตของบรรดาท่านพุทธบริษัทยังเป็นอย่างนี้อยู่นั้นก็ไม่มีมรรคไม่มีผลแน่นอนแม้แต่ฌานโลกี ต่อจากนี้ไปก็จะนำตัวอย่างคือพระนางกีสาโคตมีเถรี มานำมาเล่าสู่ท่านฟัง ความจริงการมานำให้เล่าสู่ท่านฟังนี้ไม่ได้นำมาเพื่อเป็นนิทาน ไม่ใช่ฟังกันเพลินๆให้ฟังดูปฏิปทาของท่าน ว่าท่านปฏิบัติแบบไหนท่านมีอารมณ์แบบไหนท่านจึงได้บรรลุมรรคบรรลุผล เรื่องนี้ก็มีว่าในสมัยนั้นเมื่อองค์สมเด็จพระทศพลบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงเสด็จประทับยับยั้งอยู่ในพระเชตวันมหาวิหาร สมเด็จพระวิชิตมารทรงปรารภนางกีสาโคตมีเป็นเหตุ เหตุฉะนั้นองค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์จึงได้ทรงตรัสว่า ตรัสเป็นพระธรรมเทศนาว่าโยจะวัสตังชีเว เป็นต้น โยจะวัจจะวัสสตังชีเวนะ ว่าเดี๋ยวจะฟังก็ไม่ชัดลิ้นไม่ดีคนแก่นี่มันแย่แล้วมันจะพังอยู่แล้วร่างกาย นี่ร่างกายมันใกล้จะพังจึงพยายามรวบรวมวิชาความรู้ที่มีอยู่บ้าง ก็มีไม่มากก็มีเล็กๆน้อยๆในพระพุทธศาสนา เอามาบันทึกไว้จะได้ไม่สูญหายไปเสีย แต่ตอนไหนได้เห็นว่าผิดพุทธพจน์บทพระบาลี ท่านทั้งหลายก็จงอย่ารับเอา แต่ตอนไหนที่ตรงกับพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็รับไปปฏิบัติ ทั้งนี้เพราะว่าอาตมาเองไม่ใช่สัพพัญญูวิสัย ก็เป็นคนธรรมดาธรรมดาแบบท่านศึกษามาได้ยังไงมีความเข้าใจแบบไหนก็พูดไปตามนั้น อาจจะไม่ครบถ้วนตามเจตนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้ เรื่องในความในตอนนี้มีอยู่ว่ามีท่านเศรษฐีท่านหนึ่ง มีทรัพย์อยู่สี่สิบโกฏ คนที่มีทรัพย์สี่สิบโกฏก็เรียกว่าอนุเศรษฐี แต่ว่าถ้าหากว่ามีทรัพย์ถึงแปดสิบโกฏขึ้นไปเรียกว่ามหาเศรษฐี นี่ในบ้านของท่านมหาเศรษฐีคนนี้อยู่ในกรุงสาวัตถี บรรดาทรัพย์ทั้งหลายเหล่านั้นกลายเป็นเถ้าเป็นถ่านไปหมด ท่านเศรษฐีเมื่อปรากฏว่าทรัพย์ของตนมีสภาพเป็นอย่างนั้นก็มีความเศร้าโศกเสียใจเป็นเรื่องธรรมดา ได้อยู่ๆขึ้นมาเมื่อทรัพย์กลายเป็นเถ้าเป็นถ่านท่านมหาเศรษฐีและท่านเศรษฐีก็จะกลายเป็นคนยากจนเข็ญใจ นี่เป็นเรื่องปกติของบุคคลที่ยังมีความยึดมั่นถือมั่นอยู่ในโลกีวิสัยต้องมีความรู้สึกอย่างนี้ ไม่ได้คิดถึงกฎธรรมดาว่าโลกไม่มีอะไรจะเที่ยง โลกเป็นทุกข์โลกเป็นอนัตตา คำว่าโลกก็หมายถึงคนและสัตว์และวัตถุทั้งหมดที่อยู่ในโลก เมื่อโลกมันมีสภาพเป็นอย่างนั้นคนที่อยู่ในโลกก็ต้องมีสภาพเป็นอย่างนั้นเหมือนกัน เหมือนกับคนที่ที่อยู่ในเรือเมื่อเรือถูกคลื่นจัดเรือโคลงคนก็ต้องโคลงไปด้วย ข้อนี้มีอุปมาเช่นใดสภาวะของโลกก็เหมือนกัน ถ้าโลกมันไม่เที่ยงคนและสัตว์และวัตถุต่างๆที่อยู่ในโลกมันจะเที่ยงก็ไม่ได้ ฝืนโลกอยู่ในโลกนี้ไม่ได้ต้องไปนิพพาน เป็นอันว่าท่านเสียใจไม่กินข้าวไม่กินปลายอมอดอาหาร นอนอยู่บนเตียงเฉยๆ เวลาวันนั้นวันหนึ่งปรากฏว่ามีเพื่อนของท่านมหาเศรษฐีก็คงจะเป็นเศรษฐีเหมือนกัน เมื่อเห็นอาการอย่างนั้นเข้าจึงสงสัยเข้าไปถามว่าเพื่อนรัก เพื่อนมีความเศร้าโศกเสียใจด้วยเหตุใดเป็นสำคัญ ทำไมจะได้นอนอยู่แบบนี้ บรรดาท่านศิษย์ท่านเศรษฐีจะได้กล่าวบอกบอกว่าเพื่อนมันจะไม่โศกยังไง ฉันนี่มันอยากจะตายเสียแล้วไม่อยากอยู่ ทั้งนี้ก็เพราะว่า ทรัพย์สินที่บรรดาปู่ย่าตาทวด รวบรวมเข้ามาไว้สันฉันเป็นทายาทผู้รับมรดก แต่ว่ามรดกเวลานี้เงินสี่สิบโกด เงินและทองสี่สิบโกด มันกลายเป็นเถ้าเป็นฐานไปอย่างนี้แสดงว่าฉันไม่ดีไม่ควรจะปกครองทรัพย์ส่วนนี้ได้คือไม่มีความสามารถ ยังอยากจะอดข้าวนอนให้มันตายอยู่บนเตียงนี่แหละ สำหรับท่านเพื่อนได้ฟังจึงได้ บอกว่า ทำให้คลายความโศก เพื่อนคนนี้เป็นคนมีปัญญาบอกว่าเพื่อนจงอย่าทำอย่างนั้นเลย แต่เอาอย่างนี้ดีกว่าเรามีอุบายที่จะแนะนำให้ ว่าคนในโลกนี้คนที่มีบุญยังมีอยู่ไม่ใช่มีแต่เราผู้เดียว ทรัพย์สินส่วนนี้อาจจะต้องอาศัยคนมีบุญบางคนเข้ามาสนับสนุน เรามีวิธีแก้ ท่านเศรษฐีถามว่าจะแก้ยังไงล่ะเพื่อน ท่านเพื่อนจึงได้บอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ท่านจงเอาเสื่อลำแพนไปปูเข้าที่กลางตลาดที่ท่านให้เขาชาวบ้านเขาเช่า แล้วก็เอาเงินและทองอันนี้แหละ ไปกองลงให้หมดที่มันเป็นเถ้าเป็นฐาน แล้วก็ทำร่มเล็กๆเข้าไว้ทำทีทำท่าเหมือนกับว่าเราจะขายทาน ขายเถ้าเป็นต้น ถ้าบรรดาประชาชนนั้นหลายมาถามว่านี่ชาวบ้านชาวเมืองเขาขายอย่างอื่น ท่านมหาเศรษฐีทำไมมาขายขี้เถ้าขายถ่าน เมื่อเขาถามอย่างนั้นก็ตอบว่าเราต้องการอย่างนั้นเป็นความประสงค์ของเรา แต่ถ้าบังเอิญมีใครคนใดคนหนึ่งเขามาถึงเขามาถามว่านี่ท่านมหาเศรษฐี ทำไมจะเอาเงินทองมากองกลางตลาดทำทีเป็นว่าจะค้าขายเงินและทอง และท่านจงถามเขาว่าเงินทองอยู่ที่ไหน บอกให้เขาหยิบมาให้ดู เมื่อเขาหยิบมาให้ดูปรากฏว่าเป็นเงินเป็นทองจริงเขาส่งให้แก่ท่าน ถ้าบุคคลคนนั้นเป็นเด็กก็จงรับไปเป็นลูกบุญธรรม ถ้าเป็นเด็กหรือถ้าเป็นผู้ชายหนุ่มก็จงยกลูกสาวให้แก่เขาให้เขาเป็นลูกเขย ถ้าเขาเป็นสาวก็จงยกลูกชายของตัวเองให้เป็นสามีของเขาหมายความขอเข้ามาจากตระกูลของเขา ท่านเศรษฐีฟังนโยบายนี้ก็มีความสุขใจดีใจว่าเออจริงนะเพื่อนนะ คนในโลกนี้เนี่ยมันไม่มีแต่เราคนเดียวคนที่ก็มีบุญวาสนาอาจจะมีอยู่ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งทรัพย์ส่วนนี้อาจจะเป็นใครคนใดคนหนึ่งที่ร่วมสร้างกันมาก็ได้ แต่ถ้าว่าเวลานี้เขายังไม่มีส่วนแห่งการปกครองทรัพย์นี้ ไอ้เหตุอัศจรรย์อย่างนี้มันจึงได้เกิดขึ้น เมื่อท่านมหาเศรษฐีได้รับภาระ คำแนะนำอย่างนั้นแล้วจึงได้นำปฏิบัติตามคือว่าเอาเสื่อลำแพนไปปูกลางตลาด แล้วก็พยายาม เอาเงินและทองที่เป็นเถ้าเป็นถ่านไปกองไว้บรรดาประชาชนทั้งหลายมาเห็นข้าวก็ถาม ว่าท่านมหาเศรษฐี นี่ท่านสบายดีหรือ ท่านมหาเศรษฐีก็ตอบว่าสบายดีจ้ะพ่อ ก็เลยถามว่า เวลานี้ท่านเอาถ่านมาเถ้ามาขายเพื่อประโยชน์อะไร ชาวบ้านเขาขายผ้าบ้างขายเครื่องใช้สอยบ้างขายเครื่องประดับบ้าง ขายเงินขายทองขายเครื่องประดับขายของที่มีค่าแต่ว่าท่านมหาเศรษฐีมาขายถ่านก็แปลกดีเหมือนกัน เป็นเจ้าของตลาดทั้งตลาดแต่นั่งขายถ่านเหมือนกับบุคคลที่มีความยากจน ท่านมหาเศรษฐีก็บอกว่ามันเป็นความพอใจของฉันจ้ะไม่เป็นไร คนทั้งหลายมาทักแบบนั้นท่านก็ตอบแบบนั้นตามนโยบายของเพื่อน อยู่มาวันหนึ่งเด็กสาวรุ่นรุ่นอายุประมาณ สิบห้าสิบหก ปี มีนามว่าโคตมี แต่ว่ามีชื่อต่อท้ายว่ากีสา ก็เพราะว่าเธอเป็นคนแบบบางผอมบางโปร่งรูปร่างหน้าตาสวย เป็นลูกของบุคคลผู้มีตระกูลเก่าหมายความตระกูลของเธอดีอาจจะเป็นตระกูลขุนนางหรือว่าตระกูลมหาเศรษฐีก็ได้ เป็นคนมีสกุลสูงหน่อยเขาว่าอย่างนั้นตามภาษาเราเรา ไปที่ตลาดมีความปรารถนาก็อยากจะซื้อของใช้อย่างใดอย่างหนึ่ง พอไปถึงตลาดไปเห็นท่านมหาเศรษฐีนั่งเอเตตันเยกลางร่ม ขายถ่านขายเถ้าแต่ถ้าว่านางไม่ได้เห็นอย่างนั้น ตาของนางเห็นไปว่าในเสื่อลำแพงกองใหญ่นะมันมีทั้งเงินและทองมากมายเหลือเกิน แต่จะเปรียบเทียบราคาก็นับเป็นโกดโกดเป็นสิบสิบโกดกองใหญ่มาก อาศัยจริยาของนางดีมีมัญญาตสวยไม่สวยแต่ตัว สวยทั้งมัญญาตสวยทั้งวาจาอย่างนี้เขาเรียกว่าไม่สวยแต่รูปแถมจูบก็หอมด้วย ไม่เหมือนกับคนที่ไร้มัญญาตไร้วาไร้จรรยานั่นสวยแต่รูปแต่จูบไม่หอม คำไม่จูบในที่นี้ก็หมายความว่ามีจริยาเป็นที่น่ารัก รูปสวยจริยาดี เธอถามท่านมหาเศรษฐีคือเข้าไปใกล้ยกมือไหว้แล้วก็ถามว่าคุณพ่อ นี่คุณพ่อเอาเงินและทองมากองไว้ทำไมเจ้าค่ะ ของทั้งหลายเหล่านี้มีค่าดีไม่ดีเผลอไปใครก็หยิบไปคนละชิ้นสองชิ้นคุณพ่อก็สังเกตไม่เห็น น่าจะเก็บไว้ในบ้าน ท่านมหาเศรษฐีฟังดังนั้นแล้วก็รู้สึกว่าเอนี่เพื่อนของเราตามคำแนะนำที่เพื่อนของเราให้ไว้มันจะเกิดผลเสียแล้ว เวลานี้ปรากฏว่ามีนางแก้วคือบุคคลผู้มีบุญไม่เห็นเถ้าถ่านที่เราวางไว้กลายเป็นเงินเป็นทองไปตามเดิม ท่านจึงได้ถามว่าลูกสาว พ่ออยากจะทราบว่าเจ้าที่บอกเงินทองกองนั้นเจ้าเห็นตรงไหน นางก็บอกว่าที่พ่อกองไว้ข้างหน้านี่แหละเจ้าค่ะที่วางบนเสื่อกลางแจ้งนี่ ท่านยังบอกว่าไหนๆลูกลูกรักจงไปนำเอาเงินทองมาให้พ่อดูทีหรือ ก็เป็นอันว่ากีสาโคตมี ยังได้ไปหยิบเงินทองมากอบใหญ่แล้วก็มาส่งให้ ท่านมหาเศรษฐีเห็นเงินในทองก็ดีใจ ถามว่าลูกสาว แม่คุณ บ้านของเจ้าอยู่ตรงไหน เจ้าชื่ออะไรบอกพ่อได้ไหม กีสาโคตมีก็บอกไปตามความเป็นจริงถึงถิ่นฐานบ้านช่องคือก็อยู่ในเมืองสาวัตถีเช่นเดียวกัน ท่านมหาเศรษฐีก็ไม่ได้ว่าอะไรในเวลานั้นหลังจากใช้ให้คนรับใช้ทั้งหลายเก็บเงินเก็บทองเข้าที่แล้ว จึงได้ติดตามนางไปถึงบ้าน เมื่อไปถึงบ้านแล้วจึงได้ทำการสู่ขอให้แก่ลูกชายให้เป็นภรรยาของลูกชายเอามาเป็นลูกสะใภ้ บิดามารดาของนางก็ตกลง ครั้นเมื่อนางมาอยู่ที่บ้านของท่านมหาเศรษฐีแล้วไม่นาน ก็ปรากฏว่านางก็ตั้งครรภ์ ขณะที่มีครรภ์เมื่อเวลาการผ่านไปได้ประมาณสิบเดือน นางก็คลอดบุตร คำว่าบุตรหมายความว่าเป็นผู้ชาย <coughs> บาลีท่านบอกชัดๆว่าบุตรถ้าผู้หญิงท่านเรียกว่าธิดา มีลูกชายเกิดขึ้นมาแล้วได้สองสามวันก็ปรากฏว่าลูกชายตาย ในขณะนั้นเองเวลท่านบรรดาชาวบ้านทั้งหลายเขาก็พากันจะจัดงานศพของลูกชายของนาง จะอาบน้ำศพจะทำสายกระสังจะนำโลงมาใส่นางไม่ยอมในเหตุนานาประการ นางบอกว่าลูกของนางไม่ตายเพราะนางไม่เคยเห็นคนตาย ด้วยว่าอายุยังน้อยอยู่ และก็เป็นลูกของบุคคลผู้มีแต่กูลมีระเบียบประเพณี ถ้าเป็นลูกสตรีในเวลานั้นเขามักจะไม่ปล่อยออกไปเพ่นพ่านข้างนอก ฉะนั้นนางจึงไม่รู้จักว่าคนตายเป็นยังไง นางจึงได้พยายามอุ้มอุ้มบุตรของนางที่ตายไปแล้วไปถามชาวบ้าน ว่ามียาอะไรบ้างจ๊ะที่จะรักษาโรคของท่านให้หายจากการป่วยนี้ได้ ชาวบ้านเขามองมองก็คิดว่าเอยายคนนี้น่ากลัวถ้าไม่บ้าก็บอ ถ้าแค่บอก็ไม่มีต้องถึงขั้นบ้าแน่ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะคนตายแท้ๆก็เอายามารักษาโรค ก็หาคนบอกยาไม่ได้เพราะทุกคนไม่มียาจะแก้คนตาย แต่ว่าบังเอิญจริงๆที่นางไปพบท่านมหาบัณฑิตคนหนึ่งเข้าคำว่ามหาบัณฑิตแปลว่าคนที่มีความรู้มาก ถ้ามีจรรยาดีมีความประพฤติดีมีจิตประกอบไปด้วยธรรม ท่านมหาบัณฑิตจึงได้แนะนำ บอกว่า ลูกสาว เอาอย่างนี้ก็แล้วกันพ่อน่ะไม่มียาจะรักษา แต่พ่อรู้จักหมอที่มียารักษาโรคนี้ พ่อจะแนะนำให้นางถามว่าใครเจ้าค่ะ ท่านมหาบัณฑิตจึงได้มีวาจาตรัสว่าลูกสาว คนที่มียาอยู่ก็มียาคือเป็นหมอสามารถรักษาโรคนี้ได้มีนามว่าพระสมณโคดมบรมครู เวลานี้องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จประทับอยู่ในพระเชตวันมหาวิหาร ถ้าหากว่าเธอไปเฝ้าองค์สมเด็จพระพิชิตมารพระองค์จะทรงบอกยาให้ลูกของเธอหายแน่ เมื่อนางได้รับทราบอย่างนั้นแล้วก็ดีใจจึงเข้าไปเฝ้าองค์สมเด็จพระจอมไตรถวายนมัสการแล้วก็ยืนยืนอยู่ในควรส่วนข้างหนึ่ง เวลานั้นการแสดงความเคารพเขาใช้ความยืนเป็นสำคัญ ยังได้ทูลถามองค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสดาว่าพันเตพระกวาข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญพระพุทธเจ้าค่ะ ทราบว่าพระองค์รู้จักยาที่จะรักษาโรคของลูกหม่อมฉันใช่หรือไม่พระเจ้าค่ะ สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสว่ารู้พระ น้องหญิงท่านบอกพระกินิดูกระน้องหญิงฉันรู้ โคตมีจึงได้กราบทูลถามว่าได้ยาอะไรกันยายควรเจ้าค่ะ สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้มีพระพุทธบัญชาว่าต้องต้องการเมล็ดพันธุ์ผักกาดสักหยิบมือเดียว แต่ได้ว่าน้องหญิงจะต้องไปหามาจากสำนักของบ้านที่ในตระกูลที่ไม่เคยมีคนตายเลย ไปถามก็บอกว่าตระกูลนี้มีคนตายไหมก็บอกว่าไม่เคยมีคนตายเมล็ดพันธุ์ผักกาดบ้านนั้นจะรักษาลูกของเธอหาย เธอก็พยายามไปหาทุกๆบ้าน เมล็ดพันธุ์ผักกาดนี่มีถมไป แต่ที่ว่า คนในบ้านที่ไม่เคยมีคนตายนี่ไม่มี ไปแต่ละบ้านละบ้านเขาก็บอกว่าน้องสาวจะไปหาอะไรกับบ้านที่ไม่มีคนตาย ที่บ้านของฉันนี้เวลานี้มีอยู่ห้าคนบ้างสิบคนบ้าง แต่ว่าญาติผู้ใหญ่ของฉันนี่ตายไปนับหมื่นนับแสนตามลำดับ ตายไปเยอะแยะแล้วนี่พ่อฉันก็ตายไปแล้วแม่ฉันก็ตายไปแล้วปู่ย่าตายายฉันก็ตายไปแล้วญาติผู้ใหญ่ฉันก็ตายไปแล้วมันตายนับไม่ถ้วน คนที่เหลืออยู่นี่ มันน้อยกว่าคนที่ตายไป เป็นอันว่านางกีสาโคตมีไม่ได้เมล็ดพันธุ์ผักกาดจากบ้านที่ไม่มีคนตาย จึงได้กลับเอาจึงเอาลูกของตนเวลานั้นมันเริ่มจะเน่าแล้วกลิ่นเหม็น จึงเอาไปวางไว้ในป่าทิ้งไว้ในป่ากลับไปเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอีก ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสถามกับนางว่าน้องหญิง เธอได้เมล็ดพันธุ์ผักกาดประมาณหยิบมือหนึ่งมือหนึ่งแล้วหรือ นางโคตมีได้กราบทูลว่าหาไม่ได้พระเจ้าค่ะ เพราะในบ้านทั้งหมดนะคนที่ไม่เคยมีคนตายไม่มีเขาบอกคนตายมีมากกว่าคนไม่ตาย ลำดับนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาจึงตรัสกับนางว่าภคินีดูกระน้องหญิง เธอเข้าใจว่าบุตรของเราตายแต่ผู้เดียว แต่ความจริงความตายนั้นมันเป็นของยั่งยืนสำหรับสัตว์ทั้งหลายในโลก ด้วยว่าพญามัจจุราชจงฉุดคล้าชีวิตของสัตว์ทั้งหมด ผู้มีอัธยาศัยไม่เต็มเปี่ยมนั่นแหละ คือหมายหมายความมีปัญญาไม่สมบูรณ์แบบ ย่อมถูกพญามัจจุราชฉุดลงไปในสมุทรคืออบายภูมิ คือห้วงน้ำใหญ่ และองค์สมเด็จพระจอมไตรจึงได้ทรงแนะนำว่าน้องหญิง <coughs> ขึ้นชื่อว่าความตายนี่มันมีเป็นปกติ ของคนและสัตว์ในโลก ไม่มีใครที่จะพ้นความตายได้แม้แต่ตถาคตเองก็ต้องตายเหมือนกัน <coughs> ฉะนั้นน้องหญิงจึงจะมีความผูกพันในชีวิตคิดว่าไม่ตาย ความตายนั้นมันมีกับเราทุกขณะแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่า มฤตยูย่อมพาชนผู้มัวเมา ในบุตรและสัตว์ของเลี้ยง ผู้มีใจซ่านไปในอารมณ์ต่างๆนำไปดุจว่าห้วงน้ำใหญ่พัดชาวบ้านผู้หลับไหลไปฉะนั้น นี่เป็นอันว่าพระนางกีสาโคตมี ได้ฟังองค์สมเด็จพระจินสีปรารภความตายให้เป็นเหตุ ว่าคนที่มีปัญญาทรามมัวเมาคิดว่าตัวจะไม่ตาย คิดว่าพ่อแม่พี่น้องจะไม่ตายอันนี้เป็นคนที่มีความเมาเรียกว่าปัญญาทราม จะต้องถูกพญามัจจุราชฉุดคล้าลงไปในอบายภูมิ แต่สำหรับคนที่มีปัญญาดีมีความรู้สึกว่าความตายนี้มีความสมมีเป็นของปกติธรรมดาสำหรับร่างกายของคนและสัตว์ อย่างนี้องค์สมเด็จทรงสวัสดิโสภาคกล่าวว่าถ้าไม่ยึดถือในขันธ์ห้าเป็นสำคัญ ท่านผู้นั้นก็จะเข้าถึงซึ่งพระนิพพาน มีความสุขพ้นอำนาจของพญามัจจุราช ครั้นในการนี้องค์สมเด็จพระบรมโลกนาถเทศเพียงแค่ย่อๆเพียงแค่นี้จบลง นางกีสาโคตมีก็ดำรงอยู่ในพระโสดาปัตติผล แม้บรรดาประชาชนเป็นมากก็บรรลุมรรคผลทั้งหลายมีพระโสดาปัตติผลเป็นต้นนี่แหละบรรดาท่านพุทธศาสนิกชน การที่นำมาเรื่องราวนางกีสาโคตมีมาเล่าสู่กันฟัง ไม่ใช่หวังจะให้เป็นนิทานฟังเพลินๆขอให้ท่านมีความรู้สึกนึกคิดถึงพระธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระธรรมสามิตร ว่าทุกคนมีความรู้สึกว่าความตายเนี่ยมันเป็นของยั่งยืน ความตายสามารถจะทำลายชีวิตของเราเมื่อไรก็ได้ คนและสัตว์ทั้งหลายมีความตายเป็นนิสุที่สุดจงอย่ายึดถือว่าร่างกายมันจะทรงอยู่ตลอดกาลตลอดสมัย เมื่อนางเกสาโคตมีปรารภความตายเป็นสำคัญ จิตใจของเธอนั้นก็มีความเคารพในพระพุทธเจ้าในพระธรรมและในพระอริยสงฆ์ และจิตก็ปลงลงว่าอารมณ์ที่คนที่มีปัญญาไม่สมบูรณ์ก็หมายถึงว่าไม่เคารพในกฎของกรรม เธอก็ยอมรับนับถือกฎของกรรมกล่าวคือศีลห้าประการที่องค์สมเด็จพระพิตมารทรงสอน ว่าถ้าหวังว่าจะตายให้ดีแล้วก็อย่างเลวรักษาศีลให้บริสุทธิ์ อย่าง อันดับสูงสุดก็ตัดขันธ์ห้าเสียให้ได้ นางจึงได้มีความเคารพในพระรัตนตรัยและทรงศีลห้าประการเป็นสำคัญจึงได้พระโสดาบัน นี่เป็นตัวอย่างสำหรับบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน ที่สดับเรื่องนี้แล้วก็นำไปคิดด้วยมองดูเวลาก็หมดเสียแล้วก็ขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี